เมนูนี้สำหรับคนไข้ลับหรือว่าเมนูแก้แห้งกินเข้าไปแล้วรับรองว่าตาเป่งลึงเมนูที่ว่านี่ก็คือตำมะม่วงเวลากินจะต้องมีผักละหรือว่าชะอมผักแคหรือว่าใบชะพูและกะจีกุ๊กกินโตยตามแต่ละที่อาจจะบ่เหมือนกันแต่วันนี้จะมาบอกวิธีการตำง่ายๆเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าการตำมะม่วงแบบง่ายๆนี่ใส่อย่างกันพ่องก่อนที่เราจะมาทำตำมะม่วงเราจะต้องไปซอกมะม่วงเปรี้ยวมาก่อนนะครับมะม่วงนี่จะต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวเท่านั้นถ้าเป็นมะม่วงมันมันจะตำบะลำมันก็คงจะไม่มีไผเอามะม่วงมันมาตำมาเนาะ
เวลา การ ก่อน
เขาก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ซับนะครับซับเหมือนปกตินั่นนะซับเสร็จเขาก็จะมาหั่นหอมแดงมันจะขาดบัดได้แต่แต่นะครับตำมะม่วงนี่จะต้องใส่หอมแดงส่วนน้ำพริกก็ง่ายๆเลยก็จะมีพริกแห้งหอมขาวใส่ลงไปแล้วก็ตำนะครับตำละเอียดแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันพอเข้ากันแล้วแล้วก็ปรุงรสใส่ผงข้าวแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยน้ำฮะแล้วก็ใส่น้ำปลาและก็ซอยให้มันเข้ากันแต่จะไปแยะแห้งนะครับถ้าแยะแห้งนี่มันสะเด็นใส่ตานี่นะเรียบร้อยนะครับ
ส่วน
พอเข้ากันแล้วก็เอามะม่วงใส่ลงไปแล้วก็ซวะนะครับซวะหรือว่าตำให้มันเข้ากันแหมรอบเข้ากันแล้วก็จิ้มพอว่ารสชาติจะเป็นอย่างใดนะครับอันนี้ที่บะจิ้มก็เพราะว่ามั่นใจในฝีมือตัวเก่า พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่หอมแดงแต่ถ้าขายมีป่าป่นก็เอาป่าป่นเข้าใส่ก็ได้นะครับแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแหมรอบตำมะม่วงเสร็จเขาก็จะมาเก็บผักแคนะครับผักแคนี่ก็อยู่หน้าบ้านงามแตะงามว่าเอาใส่แกงอย่างกันล้ำนะครับเอาว่าจะเป็นแกงแค่แกงมะนุนแกงปีใส่ได้หมดเด็ดเสร็จก็เอาไปล้างน้ำสักสองสามน้ำนะครับแล้วก็มาตักมะม่วงใส่ถ้วยหน้าตาน่ากินแตะแตะเสียดายนะครับหน้านี่กับใจหน้าจีกุ๊กถ้าได้จีกุ๊กแหมตัวเนี่ยนะปัดมันตึงยางคือแต่บางที่เพิ่งก็จะเอาผักฮวนมาลวกแล้วก็เอามากินกับตัวแต่ที่เด็ดสุดก็คือผักละหรือว่าชะอมนะครับเวลากินตำมะม่วงนี่มันจะต้องมีการกินตำมะม่วงนี่แนะนำให้กินเมื่อตอนเอานะครับบดดีกินตอนเมื่อคืนถ้าตอนเมื่อคืนนี่นะบะเมียห้องน้ำนี่ล่นจนจน มาครับมากินตำมะม่วงตัวกันวิธีทำนี่กะง่ายๆใครที่ทำมาเป็นหรือว่าอยากทานก็เข้าไปทำตามคลิปได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ